อุ้ยนู่นนู่นนู่นเห็นไหมโอ้โอ้แม่
ไหน
เห็นเห็นโอ้ยได้เพื่อนมาแล้วนี่เยอะใส่เห็ดลงไป โอ้ยเหลือเยอะมาก ตรงกลางเลยนี่ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าอีกแล้วนะครับผมวันนี้มากับน้องแล้วก็แม่นะครับแม่ไปนู่นแล้วเมื่อคืนเนี่ยฝนตกทั้งคืนนะครับแล้วก็เช้านี้ก็ยังตกอยู่ตอนนี้ประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะฝนเริ่มหยุดตกนะครับเราก็เลยจะออกมาดูเห็ดกันมาดูกันนะครับมาติดตามกันนะครับผมว่าเราจะได้เห็ดไหมแล้วถ้าเราได้เราจะไปทำเป็นเมนูอะไรก่อนอื่นก็ต้องไปลุ้นเห็ดกันก่อนนะครับไป หาตามโคนไม้นะครับฮะ อะไร เจอเหรอ เจอแล้วครับเจอแล้วครับอุ้ยสามสี่ดอกว้าวโอ้โหสุดยอดอ๋อนี่มันบานแล้วโอ้
ไม่ใช่ดิ โอ้พี่มันโอ้ อือหือ
ขาก็ยังแข็งแรงยังได้โอ้แต่
ได้
มันบานวันสองวันนะครับแต่ก็ยังได้อยู่คุณผู้ชม นี่
พี่
นี่ใหญ่มากดูดิโอ้ย
มองเห็นจากไกลๆเลยนะนั่นน่ะ
เขาจะมีอีกอยู่เดี๋ยวไปหากันต่อเฮ้ยแต่มันหาง่ายดีนะมันดอกมันใหญ่ดีอะ แม่เจออีกแล้ว
ประวันอะ
อ๋อนี่ก็บานแล้วเห็ดโคนเหมือนกันไปล้างดีๆมันได้อยู่แต่ถ้ามันบานมากๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมันเหมือนดินมันจะเข้าไปในดอกมันล้างยากหน่อย
โอ้ โอ้ อืมอย่างนี้ก็ได้
ไปไปหากันต่อครับเอาละครับหามาสักพักนะครับผ่านไปประมาณห้านาทีครับผม ก็ยังไม่เจอเพิ่มนะครับฮะ ไหน ไหน โอ้ยมันไม่มีแค่เอ้ย นี่คุณผู้ชม อุ้ยนี่น้องอันนี้ก็กำลังจะออกเนี่ยใช่หมดเลย
แม่แม่แม่ไปทางนู้น
อ่ะประมาณยี่สิบสามสิบอะ จริงๆ
เนี่ยน้องมาเจออีกอันนึงเป็นอันนี้ไงอันเล็กเนี่ยแล้วน้องก็มองเห็นเนี่ยเห็นตรงนี้ตรงนี้ไง
แม่มาดูนี่ โอ้นี่กำลังออกโอ้แม่ดูดินี่นี่แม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 ่ยังไม่เห็น
ขอช้าๆหน่อยนะคะ
เนี่ยเนี่ยยังไม่เห็นเห็นหมดแล้วนี่ โอ้ยโอ้ยน้องน้องน้องเห็นยัง เนี่ย นี่เห็นหมดแล้ว แล้วที่สำคัญมันเพิ่งออกอันนี้มันอร่อยเลยอย่างเงี้ยอันนี้เอาเนาะแม่เนาะมองอีกเอาเนาะ
เอาเอาเอาค่ะ
หรือปล่อยมันใหญ่เหมือนกัน
แม่เก็บเลยนะคะ
โอ้โหกำลังสวยเลยคุณผู้ชม เอ้ยเนี่ยนี่นี่แม่แม่แม่เนี่ยเนี่ยน้อง
โอ้ยเห็ดเหรอ
โอ้ย สุดยอดจริงอันนี้
เอาอยู่นั่นน่ะ
ฮะ
อันน้อยให้ปล่อยให้เขา
เอาอันเล็กปล่อยไว้ดีกว่าเอาละครับเราจะเอาเฉพาะที่มันออกมาใหญ่หน่อยนะครับถ้ามันเล็กๆจะปล่อยไว้อีกวันสองวันเดี๋ยวเรามาดูอีกโอ้นี่เยอะจริงครับตรงนี้จุดนี้เยอะจริง เออ
อืม
นี่กำลังสวยเลย โหโชคดีมากนึกว่าจะไม่เจออะไรแล้วครับนี่ปล่อยไว้ไหม
ปล่อยไป
เนี่ยเนี่ยเล็กๆพวกนี้ปล่อยไว้ เอาแล้วเสียดายครับ เดี๋ยวอีกสักพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มาเลยมาดูกันอีกนะครับ นี่ โอ้ย แต่มันไม่ใหญ่เนอะแม่เนาะเห็ดหน้าเห็ดโคนหน้าแดง นี่นี่อันนี้ก็ใช่ นี่ นู่น ปล่อยไว้แต่อันนี้ออกเอาแล้วครับอันนี้เอาแล้ว ประมาณนี้เอาแล้วครับ
อืมบุก
จะดังปึกเนี่ยโอ้นี่จะเน่าแล้วดูดิ โอ้แม่ดูดิรวมกันแล้วอ่ะ สุดยอด
แม่เหนื่อยยัง
กลับแล้วมั้ง
ฮะกลับไหม ไม่กลับ
ไม่กลับ <laughs> เจอเห็ดนี่ไม่กลับเลย
กำลังสนุกอยู่
นี่ กำลังสนุกผมเชื่อว่าหลายๆคนชอบกินแบบนี้กำลังจะบานอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าถ้ามันบานเริ่มบานแล้วอันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ
เท้ามันนะ
อืม
เท้ามันจะเริ่มมีอะไรเข้าไปกินข้างในแล้วครับแต่ถ้าแน่นๆอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ อืม
ไปทำข้าวคลุกเห็ดอีก น้ำเห็ดออกมานี่เข้มข้นแน่นอนครับ เข้าไปล้างดีกว่าเนาะ
ค่ะ
เก็บไว้ก่อนไปเดี๋ยวไปหาเพิ่มนะครับ ต้องจำจุดนี้ไว้นะฮะ
เครดิตเครดิตนะ
เครดิตอ่ะน้องสาวเจอครับผม <laughs> ต้องบอกหน่อยบอกเครดิตหน่อยไปหากันต่อไหนไหนต้องดูหน่อย ดูหน่อยโอ้ ถึงจะฮะ เจออีกแล้วเจออีกแล้วโอ้โหแม่เจอครับ ไหนแม่
โอ้
ไหน
แต่ก็ได้พี่
อ๋อได้อยู่โอ้กำลังได้อยู่เห็ดโคนครับผม นี่โอ้ย
เดี๋ยวน้องตัดอันนี้ฝังไว้ไหม
โอ้ เออฟังไว้
อืม เอาไป
นี่ ยังแน่นอยู่เลยอันเนี้ยสุดยอด โอ้อันนี้ก็กำลังสวยเลยนะจริงๆประมาณเนี้ยกำลังสวยเลย
ใช่ ใช่
ไปครับลุ้นกันต่อ เฮ้ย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 มานี่ โอ้ยโกหกอะไรเนี่ย ประมาณสามสามแต่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ได้อยู่
ได้ได้ได้
ได้อยู่นี่ แม่เจออีกแล้วอ่ะ โอ้มันอันนี้เราก็ได้เยอะนะเกือบเต็มตะกร้าเลยคุณผู้ชม
แม่กู
โอ้โอ้
แม่
โอ้
ยอมรับเลย
โอ้
แม่อย่าไปบอกใครนะเดี๋ยวเขาไม่พาแม่ไปหานะถ้าตาเป็นอย่างนี้นะ
คุณผู้ชม <laughs>
จริง
โอ้อันนี้อันนี้ยังแข็งแรงอยู่
ยังได้อยู่ ว้าว
นี่อ่ะ นี่ โอ้ยได้เยอะ ดูเหมือนจะไม่เยอะดูดิแต่เต็มตะกร้านะถ้าไอ้พวกนี้บานหมดนี่ก็คือไม่มีที่ใส่แล้วอ่ะ
เราต้องกลับแล้วอ่ะอืม
อืมโอ้นี่ก็สวยงาม โอ้ผมเจอไปสองสามดอกไม่ค่อยสวย นี่สวยนะเนี่ย มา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 เจอแล้วเจอแล้ว โอ้กี่ต้น โอ้มันแก่แล้วอ่ะโอ้โอ้เสียดายทำไม ดูนี่มันมันเยอะเหมือนกันนั่นน่ะ นั่นมีนั่นต้นหนึ่งอ๋อนี่ไงนี่ไงน้อง อ๋อได้อยู่ โอ้ยนี่นี่นี่กำลังจะออก ใต้ใบไม้นี่ อืมโอ้มาช้าไปเนาะ เนี่ย
ไม่แล้วพี่อุ้ย
เริ่มเน่าแล้วอ่ะ เน่าแล้วอ่ะ
อืม
ขามันยังได้อยู่เนี่ย อืมเสียดายอ่ะ อืม โอ้ยนอนเต็มเลย <laughs> ปล่อยแล้วเนาะปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละ ปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละให้มันเน่านะครับ ต้องใส่ถุงมือด้วยครับกันกันอยู่ฮะ อย่าบอกนะ
ว้า
ไหน
ว้า
โอ้โอ้โอ้นี่ก็แก่แล้วว่ะโอ้ยนู่นนู่นนู่นเห็นไหมโอ้โอ้ยแม่
แล้วอ่ะ ไหน
เห็นเห็น โอ้น้องเห็นแต่นู่นด้วยนี่ โอ้ยแต่มันแก่เนาะเสียดายอ่ะแต่ได้อยู่อ่าแสแสดงว่าไอไอเนี้ยเป็นของพี่เห็นอันนั้นน้องเห็น
อืม ไม่ใช่อันนี้น้องเห็น
นี่ได้ละค่ะนี่
ฮะแก่ไปแล้วเหรอ
ได้ละ
โอ้ยเสียดายแก่แล้วน้องปล่อยไปเถอะ
อืม
โอ้ย เขาว่ามันออกทุกปีใช่ไหมแม่เดี๋ยวปีหน้ามาดู
เนี่ยน่ะ
อุ้ยได้อยู่แม่ละอุ้ย
บานได้อยู่
เท้ามันอะ
โอ้เนี่ยนี่ดูดิ
แม่ลองจับดูอะแม่
โอ้เสียดายอ่ะ
เออนี่ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
นั่น
อืมโอ้เสียดายมากครับคุณผู้ชมนี่นี่เป็นหนอนอย่างเงี้ย
ได้อยู่
หนอนเริ่มมากินแล้วครับแมลง
อื
โอ้เสียดาย
มจะหลายเลยมัน
สาม
เสียดายเสียดาย ฮะ แม่เจออีกแล้วน้องมา
น้องไปขับรถมาแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย ไหน โอ้ยโอ้ย
ไหน
กำลังจะออกเหมือนเมื่อกี้เลย โอ้นี่แม่แม่แม่นี่นี่
โอ้แม่มันนี่นี่นี่
โอ้ เหมือนเมื่อกี้โอ้
เนี่ยแม
เอาด้วยเอาด้วย
่
เอ้ย
เฮ้ยแม่
เดี๋ยวให้แม่เอาแม่เอา
ใช่
นะ
แม่มีดแม่มันใหญ่ไง
นี่
โอ้ยนางกึกงี้เลย
แม่อันเนี้ย
โอ้ขา
นี่
น้องจับ
มามามา
โอ้ยสุดยอด นี่
อี
นี่น้องมองเห็นไหม นี่
อะไรคะไม่เห็น
นี่นี่อีกโอ้ยได้ได้โอ้ยเฮ้ยเจอสองจุดนี้ก็คุ้มมากแล้วคุณผู้ชมนู่นนู่นนู่นมีนี่อีกนะ
นี่นี่นี่
อืม แถบนี้ใช่หมดเลย โอ้โหรอบนี้ถือว่าเป็นแบบรอบที่ได้แบบออกใหม่ๆเยอะที่สุดแล้วครับ โอ้เน่าเลยเห็นไหมยังไม่บานเลยอ่ะ อืม
น้องว่าน้ำป่ะพี่เหมือนฝนตกอะไรแล้วน้ำมันเยอะมันอิ่มน้ำป่ะ
ไม่ ไม่แน่ใจนะ นี่เดี๋ยวเราจะไปล้างไปอะไรไปดูนะครับว่าเราจะได้ประมาณไหนนะครับ แต่ที่แน่เห็ดสวยมากวันนี้
ลิ้นรัวเลยนะได้เยอะแล้ว
นี่ ให้ดูหน่อย นี่ที่แม่เจอโอ้โหสวยงาม ทำอะไรกินดีอ่ะน้องเลือกมาหนึ่งเมนูอยากกินอะไร
ข้าวนวดเห็บ
อ่าแม่อ่ะ
ไม่ก็เหมือนกันนะ
อ่าผมก็เหมือนกันงั้นก็เอกฉันท์ครับทำอีกรอบหนึ่งจริงเรากินไปรอบหนึ่งแล้วครับข้าวคลุกเห็ดอ่ะนะ
ใช่
โอ้ย ได้เพื่อนมาแล้วนี่เยอะ
กลับแล้วค่ะ
กลับครับกลับครับมาครับตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองเทใส่กระมังดู เราจะล้างสักสองสามน้ำนะครับน้ำแรกนี่ก็ดินจะเยอะหน่อย อันนี้ใหญ่ เต็มหน้าเลย เท่าหน้าคนไปหาเลยครับถือว่าใหญ่มากเพราะว่าหน้าคนหาก็ใหญ่อยู่แล้ว
เออใช่กำลังจะพูดเลย
นี่ เยอะมากครับมาช่วยกันสามคน สวัสดียามเย็นครับผม เราจะมาทำอาหารกัน อุ้ยทำไมไม่กลัวเปลี่ยนไป วันนี้จะเป็นข้าวคลุกเห็ดฝีมือน้องสาวนะครับ ไอ้รอบที่แล้วนี่เป็นแม่ มารอดูกันว่ารอบนี้ฝีมือน้องสาวจะเป็นยังไง
น้องเอง
ก็น่าจะอร่อยเหมือนแม่นะครับ ชมไว้กัน ต้องดูเนี่ยน้องเนาะขาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ขาแน่นๆคุณผู้ชม เวลาเราไปต้มอ่ะ ความเข้มข้นอ่ะ ผมคิดว่ามันอยู่จากขานี่แหละ น้ำเห็ดความอร่อยมันจะออกมานะ ยังแน่นๆไหม
แน่นมากดูดิ
นี่ดูดูข้างในดิ ดูดิ ข้างในแน่นๆเลยอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นคุณผู้ชมนะครับ มีเห็ดอย่างเงี้ย จะทำอะไรกิน คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องเมนูเห็ดคลุกข้าวของเราก่อน มีกระเทียมครับผม แกะเปลือกออกบางส่วนนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงก็จะเป็นเกลือชูรส พริกแห้งนะครับ แล้วก็น้ำมันนะครับ จริงๆถ้าเกิดเป็นเห็ดโตแล้วอย่างเงี้ย เอามือฉีกได้ แต่อันเนี้ยดูดิ มันจะแข็งเลยนะคุณผู้ชมดู นะ โอ้
อ้าวนี่ไงบีบไม่ได้เลย
อืมแข็งๆเลยอ่ะ มันแบบ มันสดมากอ่ะคุณผู้ชม เหลืออีกต้นหนึ่งครับ สุดท้ายละ อันนี้มันบานใหญ่แล้วครับ โอ้เยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมไม่ได้ โอ้โหหนัก ดูอันนี้เราฉีกๆแล้วมันเบียดเสียดกันมากยังได้เป็นกระมังนี่เลย ต่อไปก็จะมาต้มเห็ดเลยครับผม โอ้ไม่รู้ว่าจะเข้าหม้อหมดหรือเปล่านะ แต่จริงๆอ่ะถ้าต้มไปแล้วเดี๋ยวมันก็ยุบนะครับ คิดดูครับ น้ำนิดเดียวนะประมาณสามนิ้วอะแล้วก็ที่เหลือเป็นเห็ดหมดเลย เต็มหม้อคุณผู้ชม ได้อยู่ได้อยู่ ต้มไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันครับ ต่อไปก็มาเตรียมกระเทียมไว้ครับ
ได้แล้ว
นี่ตอนนี้เห็ดยุบแล้วนะครับ เราก็จะมาปรุงรสกันอะไรเนาะ
เกลือค่ะ
เกลือนะ ใส่เยอะหน่อยเพราะว่าเห็ดเราเยอะมากดูดิ ขนาดยุบลงไปแล้วยังเต็มหม้ออยู่เลย
ผงชูรส
ชูรสนะครับ เกลือกับชูรสคนให้เข้ากัน โอ้โห นี่ นี่ยังไม่ได้นะครับ จะต้มอีกหน่อย จะเอาน้ำเห็ดออกมาเยอะๆครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับ นี่ดูครับ เห็ดมันเริ่มยุบแล้วครับผม อันนี้เราต้มเพิ่มจากเมื่อกี้นะครับ อีกประมาณสิบนาทีนะ
ใช่ค่ะ
เนาะ อันนี้ก็ได้แล้วครับ ไป
โอเค
เดี๋ยวต่อไปเราเจียวกระเทียมทอดพริกนะครับ ใส่น้ำมันลงไป
พอแล้วนะ
วันนี้ก็เหมือนเดิม โทรเรียกพ่อมาแล้ว เห็ดคลุกข้าวยังมาเลย <laughs> พ่อมาเลย อร่อยครับ ชอบกันทั้งบ้านเลยครับผม เดี๋ยววันนี้ก็กินข้าวพร้อมหน้าอีกนะครับ แต่พี่พี่พี่สะใภ้กับร้านอีกคนหนึ่งอยู่เชียงใหม่ ไม่ได้มากินด้วยกัน
ใช่พี่ชายพี่สวย
พี่ชายครับ เจียวกระเทียมให้หอมครับผม โอ้โหกระเทียมของเราก็หอมมากครับคุณผู้ชม ได้ที่แล้วครับผม ว้าวสวยงาม น้ำมันเทใส่เลยครับ โอ้โห กระเทียมก็ใส่ลงไปด้วยเลยครับผม พริกแห้งครับ นำลงไปคั่วนะครับ
เรียบร้อย
โอ้โหกลิ่นนี้สุดยอด กลิ่นพริก
อื
กลิ่นนี้ไปไกลมากเลยนะสามบ้านเจ็ดบ้าน
ม
เรียบร้อยครับผมเอาละครับตอนนี้แหละครับจุดไคลแม็กซ์แล้วครับผมใส่เห็ดลงไป โอ้ยเหลือเยอะมาก ใส่หมดเลยเนาะ
ใส่หมดเลยค่ะ
โอ้ยมองไม่เห็นข้าวเลย โอ้นี่แบบจัดเต็มจริงเห็ดทั้งนั้นเลยครับ คนให้เข้ากันนะครับมี เอฟ ซี บางคนสงสัยว่าใช้ข้าวสวยได้ไหมไม่ได้เนาะเคยเคยทำแล้วครับเอาข้าวสวยทำอ่ะมันจะบวมแล้วก็ดูดน้ำเข้าไปคล้ายๆข้าวต้มอ่ะแต่ถ้าข้าวเหนียวเนี่ยมันข้าวมันจะไม่ เขาเรียกว่าอะไรข้าวมันจะไม่แตกมันดูดน้ำก็จริงอ่ะมันก็ยังนุ่มอยู่นะครับ มันไม่ใช่ข้าวต้มนะครับมันเป็นข้าวคลุกเห็ดนะครับ <laughs> บางคนนึกว่าข้าวต้มขาดไม่ได้ก็คือกระเทียมเจียวนะครับต้องใส่นะครับ
อือหือพี่
จัดเต็มวันนี้เห็ดจัดเต็มเหมือนเดิมครับ รอบสอง โหวตกันแล้วทุกคนก็อยากกินข้าวคลุกเห็ดหมดเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งใส่จานนะครับผม
คืนน้ำลายห้า
กี่คน ห้าคนใบข้าวไม่เกี่ยวนะ
หกให้ใบข้าวกินนิดนึง
อ่าใบข้าวสักหน่อย นะครับตักใส่จานครับผม อืมดูเห็ดในนี้ดู เฮ้ย จานแรกครับ ว้าว ห้าจาน นี่นี่ใบข้าวใบข้าวข้าวสักหน่อย
ของใบข้าว
เหลือแล้วใบข้าว สองขวบกินประมาณนี้ก็เหลือแล้ว กระเทียมกับพริกเนาะ
ใช่
สักหนึ่งเม็ดก็ได้ ข้าวไม่ใส่กระเทียมนะมั้ง
ค่ะไม่ต้องใส่ข้าวใส่แค่พริกก็พอละ
<laughs> เอาพริกใส่ไปข้าวเลย เรียบร้อยครับผมไปเดี๋ยวเรากินข้าวกันเดี๋ยวไปเรียกพ่อกับแม่มากันนะครับตอนนี้ก็มาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเดี๋ยวให้พ่อชิมก่อน ข้าวคลุกเห็ดอันนี้เป็นฝีมือลูกสาว
เป็นลูกสาว
อ่า
ลองจิ้มหน่อย
ก็จะอีกาหรือไม่อีกาดูหน้าลูกสาว
<laughs> โอ้เห็บเจียขนาดนี้
เห็ดเยอะรอบนี้เห็ดเยอะกว่ารอบที่แล้วนะ
โอ้ นะครับลองจิ้มครับพี่มือลูกสาวนะครับนี่
อืม อร่อยเหมือนที่แม่ทำไหม เป็นไง
ล้นล้นพ่อ
เลื่อน
กดดันกดดัน
อีกอะบ้องฮะ อีกอะอีกอะบ้องฮะ
นี่
นี่ผ่านผ่านผ่าน
อีอีอี
เดินเดิน
อี
ตกใจเลย อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
รอบเนี้ยเห็ดคนเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยอ่ะแบบกรึบๆแน่นอนอ่ะเอาเลยแม่
อืม
อืมยำเลยนะ
ลำลำ
อืม
นั่นหมด
เหมือนแม่ทำไหม
อืมเหมือนกัน
เหมือนเหมือนกัน <laughs> รอบเนี้ยเห็ดมันจะแบบเขาเรียกว่าอะไรมันยังไม่แก่
ใช่ค่ะ
เพราะเราไปเจอเนาะไปเจอแม่เจอที่หนึ่ง
อืม หวานขนาดเนี่ย
น้องเจอที่หนึ่ง
น้องเจอที่หนึ่ง
อืม
มันยังไม่บานจริงอ่ะคุณผู้ชมอันนี้มันจะกรึบๆสุดยอดเลย
หม้อเนอะเนอะ แต่มันหวานนักมันมีมันมีปกมีหมดกินนะ
ครับแต่นั้นก็ยังอร่อยอยู่นะยังกินได้อยู่
หมดที่เนี่ย
เอาของพี่ทำไมไม่ค่อยมีเห็ดอ่ะน้อง
<laughs>
คนตักยังไงอ่ะนี่ มีอยู่ดูเป็นชิ้นเลยครับ มาครับ
อืม
อืม
นี่เหมือนกัน
อืมกรึบๆหอมมาก หอมเห็ดคน พริกหน่อย เหมือนที่บอกมีคุณผู้ชมบางคนบอกว่า ทำไมไม่ทำข้าวต้มเลยเอาข้าวไปใส่มันไม่เหมือนข้าวต้มนะ
ใช่ค่ะ
มันคนละอย่างน้ำมันต้องแบบขลุกขลิกแห้งๆอย่างนี้นะครับ
อืม หมดยัง
แล้วต้องใช้ข้าวเหนียว
แม่น
ข้าวสวยมันได้เนาะ
อืม ไม่เขาใช้
ข้าวสวยเคยทำแล้วครับมัน
ข้าวเหนียว
ไม่ค่อยอร่อย
เพราะใส่ข้าวข้าวเหนียวมันเข้ากันขนาดนั้น
อืม
อืมอืมอืม
เขาบอกข้าวคลุกเห็ดนี้พ่อมาเลย
อืม ของอร่อย
ตอนกินก็อร่อยตอนไปเจอก็สนุกครับ
อืมเนาะ เขาเตียวไปปะท้อ
หาเจอเห็ดนี่อืม
ขาวเจ้าโลก
ไม่ดูนังอ่ะ
นี่
อืมดูเน้นๆ เต็มเต็ม
อร่อยพริกด้วย
<laughs> อร่อย
อ่ะปีปีนี้นะปีนี้ได้กินนะ
กินเออแต่
อืม
เออ
ปีนี้ได้กินแบบ
กินนักเออกุ๊กกุ๊กปีมได้นะ
กินกินเยอะ อืม นี่
อืม
อืม อืม
อืม
เมื่อก่อนถ้าเราไม่ไปหานะ
กรุบกรุบ
เห็ดคนที่ต้องคนหา
ใช่
อืม
<laughs> ไปหาเองมันกินสะใจดีครับ
ดอกสองดอกนักเจียงยอดพะน้อยเนาะยอดน้อยยอดบวก
อืม อ่า
เยอะ อืม ไม่ให้เต็มที่ดูเนี่ย
แถวบ้านคุณผู้ชมอะครับเขาขายกันยังไงเห็ดคนก็คอมเมนต์บอกได้นะแถวนี้ก็ยังแพงอยู่
รู้สึกว่าบางคนว่าโลสี่ห้าร้อยนะไม่รู้ว่าจะถึงไหม
เหรอ โลสี่ห้าร้อยเลยเหรอ
น้องไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไอ้คนนั่นเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
อืมมันจะเปียงอยู่อะ มันช่อนยากน่าอร่อยที่นะ
นี่ อีกคนละคำครับเดี๋ยวให้ตากล้องกินด้วยตากล้องหิว นี่ มา เน้นๆ อือหือ
กับเผ็ดอะไรมันเหมาะ
แม่กินพริกไปเยอะมั้ง
นี่
อืม
ถ้วยเมียเฮ็บทั้งนั้น
อืม มันก็พอกันอะแม่เท่ากันแบบ อืม โอ้ยสะใจมาตากล้องมามา
อืม
กล้องเราชิมหน่อยสิ
อืมมา ขอเห็ดเน้นๆนะ
เออนั่นแหละ
เห็ดเน้นๆเนี่ย
เนี่ยขาวๆเนี่ยมันกรึบมากเลย
นี่นะครับผมมา
หอมกรึบ
อืม
หวาน เป็นไง นี่ดูหน้าเมียแล้วค่อยบอกนะ
ตอบดีๆนะ
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยกว่ารอบที่แล้วไงเห็ดมันเนาะ
เฮ้ยอ๋อเห็ดอร่อยถ้าถ้าบอกว่าอร่อยกว่าที่แม่ทำนี่ไม่ได้นะ
มันเกี่ยวเกี่ยวเห็ดมันด้วยไง ที่ว่าเห็ดมันไง
อันนู้นก็หัวเราะเขาด้วย
อ่า
เห็ดมัน
อร่อยทำไงลูกอร่อยทำไง
เห็ดมันสดดี
อืม
มันยังไม่แก่เกินไป
อร่อยไหมคะ เนี่ย
มันยังอ่อนๆยังกำลังดีเลยมันกรึบๆอ่ะ
มันกรึบๆมันอร่อยครับ
ครับ
แม่นมันแน่นดีเนาะ
มันแน่นใช่มันแน่นดี อยากเติมกระเทียมก็เติมได้นะครับ
ค่ะแม่เติมข้าวให้ตาค่ะ
แต่ผมว่าถ้าเราไปย่างน่าจะอร่อยเนาะถ้าเห็ดสดๆแบบเนี้ย
ย่างเหรอย่างก็หอมอีกอย่างเนาะ
ยังถอนมันมันเหนียว
อืมพอ
อืมเออใช่
พ่อเติมพ่อเติมแล้ว
เติมพอเติมแล้ว
เอาพ่อเติมแล้วเติมแล้ว
คนแรกเลย
อ๋อหน่อย
นี่เอาเลยมีเยอะเหลือเยอะอยู่พ่อ
พ่อเอาแต่เอาแต่ข้าวใช่ไหมพ่อ
อืม
พ่อจะเอาแต่ข้าวใช่ไหม
เอาแต่ข้าวใช่ไหม
อืมเล็บหน่อยอ่ะ
อ่า
พอละพอละ
พ่อไปมาให้ครับ
อื ม
ปิดท้ายด้วยเห็ดน้อยนี่เพิ่มกันทุกคนนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผม
สวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับวันนี้กินเฮียบนะครับผม
อร่อยมาก
อร่อยมากครับ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาหาเห็ดอีกนะคะวันนี้พี่แสนไม่ได้มาด้วยนะคะมากับแม่สองคนที่เดิมของเราเดี๋ยวเราไปดูก่อน เฮ้ยแม่เจอเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งวิ่งวิ่ง สดสด
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่
โอ้เนี่ยถ้าแบบ เพราะถ้าแบบเราไม่มาแบบเดินตรงหน้าเราก็ไม่เห็นจริงๆนะเมื่อกี้ก็เดินผ่านไป
อืม
โอ้ ว้าวแม่
โอ
มันโอ้โหอุ๊ยอันนี้เมื่อวานน้องไม่ได้เอาไว้นะอุ้ยเนี่ยคือเยอะจริงแม่
้
อันนี้แม่เก็บคนเดียวเลยน้องลืมเอามีดมา แวบ
อืม
อืม อืม แม่เหมือนเขาขุดเอาเลยอะ นี่ไง นี่ค่ะ